นี่ไหนเนี่ยหวานมัน สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู้หูสู้คนนะครับเอาวันนี้มากับยายหลอนครับพี่น้องได้เมนูตำนะครับเด้อวันนี้ยายหลอนเพิ่นว่าอยากกินตำ
แม่น
จัดให้เลยพี่น้อง ตำสตอพี่น้องตำสตอเล็บมือนางแล้วก็ แซลมอนพี่น้องโอ้ผสมกันเลยเลยจักอีหยังเนี่ยทั้งแซลมอนทั้งขนมจีนพี่น้องนะ
เออ
นี่แซลมอนงามๆพี่น้องเด้อ
ตำซั่ว
ตำซั่วเลยอ้าวนะ
แม่นแม่นพี่น้อง
แซลมอนแล้วก็ตีนไก่ไอ้เล็บมือนางนี่อ้วบเลยพี่น้องนะเม็ดสตองามขับปุ่นขนมจีนเส้นมีแต่เส้นงามๆเอาแม่กินเลยดีกว่า
มาเด้อพี่น้องมากินกับยายหลอนเด้อวันนี้ได้ให้
ผักได้หลายเลย
แซ่บๆน้ำกัน
ผักยังเนี่ย ทานตะวันนี่
ทานตะวันค่ะวะ
ทานตะวันอ่อนพี่น้อง
ทานตะวันอ่อน
เอากินเลยแม่ใส่เลยซ้อนใส่เลยซ้อนใส่เลยซ้อน
มามาพี่น้อง
ได้จะเอาเลย
โอ้ยซีมมันกันพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บ
<laughs> เป็นไงฝีมือมันฝีมือเจ้าของ
ค่ะฝีมือเจ้าของพี่น้อง
<laughs>
มันคือสุดยอดคือใบอ่อน <laughs> สุดยอดคือใบอ่อนหำ
<coughs> แสบของเนี่ยแล้วแม่โอ้ไอเลย
ว้ายแซ่บของแท้อีหลีพี่น้องน้ำลายเฮีย มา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 
โอ้แซลมอนกันเด้อบัดนี้เด้อ ใส่แซลมอนก่อนแล้วกัน
ลุยลุยน้ำกัดเอามือนี่ล่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง จังใดก็ได้
แซลมอนละมุนลิ้นขนาดแบบ ตีนไก่กับ บักใหญ่พี่น้อง
จังใดก็บ่คักคือมือเลยพี่น้อง เนาะ เตือนบ่เป็นเตือนแต่มือนางโลดเล็บมือนางพี่น้อง ตำเล็บมือนาง ใส่แซลมอน ใส่แซลมอน ยังอ่ะ
สตอพร้อม
สตอ
ไม่เอาสตอ เดี๋ยวเรามาถึง <laughs> ขนมจีนจ้ะ กินขนมจีนอยู่ข้างล่าง สร้างออกมาเลยแบบ เนาะเส้นงามๆเลย โอ้ เส้นงามขนาดใหญ่ พันเลย เส้นงามๆอุ้ย
แซ่บอีหลีพี่น้องมาเด้อมากินกันเลย
น้ำกรุบๆไปแล้วจ้ะเนี่ย กินมึงดูแลหยอดท่านอะไรเนี่ย คือว่ามันเสียบไปแถม
บรรยากาศเย็นๆ ใต้ร่มผ้า พอดีพอดีพี่น้อง กินแบบม่วนเลย แซ่บพร้อม
ระวังกันข้าแต่มวนไล่เผาจุดในหัวเนี่ย ใช่
<laughs> ผ้าโล้นใส่หัวปฏิปานผ้าเด้เนาะ
พอดีหนวดเลย เนาะ แซลมอน บ่ได้กินโดนแล้วแซลมอนไปเนี่ย ยุบบด เส้นกระปุ่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง ยำได้หมดเลยอ่ะ <laughs> มันอ่อนอยู่ดอก ถ้ามันตีนไก่ยังสิยำบ่ได้กระดูกมันหลายเนาะ
ฮะค่ะแขว
<laughs>
มันมาสิได้เนาะได้เนาะกำลังกินเต็มปากก็ถามเนาะมันก็เว้าบ่ได้แล้วเนาะ
ใช่
<laughs>
ลองกินมันดูแซลมอนคือหวานเนี่ย กินด้วยอ่ะ เนี่ยแซ่บเลย
แม่นอยู่เคยกินอยู่
หวานหวานแซลมอน
เลี้ยงครึ่งอยู่ใช่ปะ
นี่ไหนมั้ยหวานมัน
เนื้อปลานี่หวานดีเว้ย เนาะ ผักอีหยังนี่
ผักไอ้ ผักสลัด สลัดให้ดู
เออ ค่อยดีครับ
เขาไปปลูกที่ดินเนี่ย เขาปลูกผ่านน้ำ
เออ แม่นบ่
ปลูกแบบแช่น้ำเลย
แช่น้ำเลย
แม่น
คือจอกน่ะบ่
ก็ให้ดูผักให้ดูครับผม นี่ แซลมอนอยู่ข้างล่างนะ
ตีนไก่ก็ใหญ่พะโล้ว่าจะละตีนก็ได้ ต้องจะบ่ยอมปาก ปานนั้นว่าแต่มันบ่แดงเผ็ดสิตาย เผ็ด นะ
แล้วได้บอกว่าเอาเพชรอยู่บนว่าแล้วจะได้โดนว่ามันก็จัดเลยมันว่า
เจ้าของแล้วจัดเองเผ็ด
อ๋อเฮ็ดเองเฮ็ดเองเนาะ
ว่าซื้อเผ็ดเนี่ยมันจังแซ่บ มันเผ็ดแห้งแซ่บให้กิน เส้นข้าวปุ้นก็ได้มาโพด เล็บมือนางกับแต่ละอันก็
มันไงนึง
แซ่บ <coughs> แต่ว่ามันง่าย
มันไงแบบ
สิบ่ล้มปากเลย
หวานดี ปุ่นแรงเส้นงามดี
ยำกรุบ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 
อร่อย หวานเนาะ
อืม
มีแต่ตีนใหญ่ๆเลยอันนั้นเล็บมือนางพี่น้องมันใหญ่เลย
<laughs>
อย่าง
เต็มปากก็บอก
อืม
อืม กินไปห้างก็ คันเผ็ดจะเป็นแน่นก็
หวาน
พันวันบ่แล้ว ทานตะวันก็แซ่บบ่ค่อยเนาะ
อืม โอ้ นี่เป็นดอกเดือตีนมันแงงเนี่ย เล็บมันแงงมาทำ อืมอิ่มเลยอ่ะ
อืม คักขนาดด้วย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง
รอบนี้บ่ค่อยบอกในรอบนี้มันแซ่บ
มา มีแต่กินกับกิน <coughs> เดี๋ยวขอโทษขออภัยพี่น้องแหดข้อ กืนน้ำบ่ทัน
เสร็จเลย คุณบ่กินเนี่ย
เอาใส่ตัว
ลง
แม่พ่อ เบิดหลายนิ้วอยู่ดอก แซ่บครับเนาะ สุดยอดคือใบอ่อนครับ
เบิดเลยพี่น้อง
เสียตลอด
นี่จะว่าเขาว่าแซ่บ แซ่บของแท้เลย
ห้ารถหาน้ำบ่เห็น
หายัง
น้ำเอาไปใส่โอ้เนี่ย
ใหญ่เลย
โอ้ย ปลาก็ได้
อยู่พูนพูน ใหญ่เลย
โอ้ยตาย เริ่มเย็นน้ำไว้เว้ย แล้วเห็นเลย จ้ะ
โอ้ คักขนาดพี่น้องเมนูมื้อนี้ สายตำมื้อนี้ก็ได้ ตำสะตอเล็บมือนางแล้วก็ใส่แซลมอนพี่น้อง ตัวแซ่บของแท้นะครับเด้อ ก็ถือว่าเป็นส่วนแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะใส่กระปุ่น
ซัวแล้ว
ใส่กระปุ่นน้ำ อิ่ม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็กดไลค์ ใช่ถูกใจก็ กดแชร์ได้พี่น้องเด้อฝากน้ำแน่น้ำแนวกันพี่น้อง เอาแม่ฝากพี่น้องได้เจ้า
ฝากเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้ยายหลอนกับ <coughs> ท้องปง ฮะมื้อนี้เอาซ้ำนี่ล่ะให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งบ่สุผู้สุคนเด้อให้ร่ำให้รวยให้โชคให้ลาภ ให้เงินไหลน่องทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อให้รวยรวยทุกคน ให้ไม่อายุมั่นขวัญยืนมีสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง โอ้ยเพชรหลาย
เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก็พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ